ยายซื้อรถยาย แล้วมาเคิกนำหมู่ข้อย เผือหมู่ข้อยละซื้อ หมู่ข้อยก็ซื้อ เจ้าซื้อ เจ้าก็ซื้อ ไม่จำเป็นต้องว่าเจ้าซื้อ ข้อยมีซื้อ คนละคนเดียว
เอาถุงมาลูก เอ้ย กูเอาถุง
เพิ่นว่าเพิ่นใส่หลายแล้ว
มันไม่ได้หลายได้น้อยบุญนะ แล้วแต่เจอ
เอามาลูก มันล้างข้างล่างอยู่ ก็ไปจับกินมาเขา ไปประจำกินน้ำเขาเมื่อวานนี้แหละ
โอ้ย เอา ไม่ได้เอาอ้อเนาะ โอ้ เจ้าพ่อแม่ คือจังว่าใส่ดอกไม้มาอยู่ คือบ่เห็นฉันดอก ยายนะ เพิ่นก็ให้พร นี่บ้านยายอุ่น บ้านยายอุ่นก็เริ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ สวยงาม เบิดตั้ง 3-4 แสนแล้ว หมดไปตั้งหลายแสน ทุกวันนี้ ของยายกระเบื้องก็ยังไม่ได้ไปหาเอา โอ้ย ไม่อยากพื้นเฮ็ดบ้านเฮ็ดช่อง เหนื่อย วันนี้จะพาบุญรอดไปหาหมอ พาบุญรอด พาลูกไอ้รถน่ะไปหาหมอ กระดูกมันเป็นยังไง มันเดินไม่ได้ได้ ถ้าไม่ไปหาหมอ มันเป็นเด็กแบบไหนไม่รู้ มันไม่ก้าวขาน่ะ เวลาเรายกมันก็ยืนจึกอยู่ ให้เรายกไปเหมือนตุ๊กตาเนี่ย
เออ
ไม่ได้ มันไม่ เราเอาไปแบบนี้เด็กมันต้องเดินเนาะ อันนี้มันมาเดินขามันขี่กันอยู่
โอ้
อือ ถ้าไอ้รถไม่ไปทำตอนนี้น่ะ มันลำบากเด้อ บัดมันโตขึ้นมาน่ะ
โอ้ นั่นเหรอ
แต่ว่าปัจจุบันนี้มันมีรถเข็นเนาะ ผู้เฒ่าก็ได้เนาะ แต่เราจะไปดูมันจนเฒ่าจนแก่บอก
บรรยากาศดี
สวัสดีค่ะท่าน น้อมนำ
ตักบาตรพระสงฆ์ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วจากโพงมาร ขอให้พบพระศรีอานตการภายข้างหน้าเถิด สาธุ
สาธุ กดให้แล้วค่ะ ป้าจำลอง คือสิบ่ได้ลูกเลยติ่งนะ เป็นแบบนี้
ไม่ได้ละ
โอ้ย เหี่ยวหุบกระแทะ กดกระดิ่งให้แล้วค่ะ คุณยาย คุณป้าจำลอง ป้าคำพองจากเดนมาร์กค่ะ พระเพิ่นก็เดินมาแล้วเนาะ ใส่บาตร โอ้ย
อันนี้บ่เจ้าตึก
อันนี้ล่ะ
โอ้